พี่น้อง ChampJudPai ทุกคนยกมือ ยกสูงขึ้น สูงขึ้นอีก สูงให้สุด คราวนี้จงถามตัวเองว่าทำไมไม่ยกให้มันตรงสุดสูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่แรกล่ะ นี่คือกุญแจสำคัญสำหรับทุกอาชีพ อยากมีชีวิตดี ใช้ปรัชญาก็เหมือนแค่ยกมือเป็น
ซาร่าเข้าสายพอดีซาร่ายิงเลยครับ
โมซาลาห์นักเตะที่ประสบความสำเร็จที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ พาทีมนกแดงลิเวอร์พูลเป็นแชมป์คว้ารางวัลดาวยิงสูงสุดของลีก เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของฤดูกาลและนักข่าวลงความเห็นให้เป็นนักเตะแห่งปี รู้ซึ้งถึงบทเรียนยกมือให้สุด โมเปิดใจนะครับว่าสัญญาใหม่ที่ได้เนี่ยไม่ได้มาจากฟอร์มในสนามอย่างเดียว แต่เพราะโดนติคาสนามซ้อม